ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.พูดถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานมาฆปูรมีศรีปราจีนหน่อยค่ะ
ครับผมงานกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 7-15 งานมาฆปูรมีศรีปราจีนนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่เรามองถึงเรื่องงานมาฆบูชานะครับให้ประชาชนคนไทยนะครับได้มากราบไหว้บูชาและก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสวดมนต์ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพระธุดงค์ นะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมของเด็กๆหรือว่าเป็นกิจกรรมของทาง ศรีมโหสถ
ค่ะ
นะครับที่ทำกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็อย่างที่ว่าฮะเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รับทราบถึงงานวันมาฆบูชานะครับ
แล้วก็ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะกิจกรรมที่จัดขึ้นทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกมีส่วนร่วมในการจัดส่วนไหนบ้างคะ
ครับผมในส่วนของ สำนักงานการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานนครนายกนะฮะซึ่งดูแลจังหวัดปราจีนและสระแก้วด้วยนะครับ ทางเราก็มาจัดในเรื่องของกิจกรรมตลาดย้อนยุคแห่งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ให้ทางนักท่องเที่ยวนะครับหรือประชาชนทั่วๆไปนะครับได้เข้ามาเที่ยวชมได้มาหาซื้อของมากินอาหารกันในบริเวณอย่างนี้นะครับรวมถึงมีกิจกรรมเด็กๆนะครับที่มาร่วมทั้งกิจกรรมในการ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้มีกิจกรรมเป็นโบราณโบราณนะครับ
อ๋อค่ะ
ได้มีแม่ค้ามาขายใส่ชุดมีการแลกเบี้ย
ค่ะ
นะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่การท่องเที่ยวประเทศไทยได้จัดการขึ้นมาครับ
ค่ะแล้วทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกค่ะ ต่อจากนี้ไปจะมีแนวโน้มในการดำเนินโครงการการท่องเที่ยวอย่างไรบ้างคะที่ไหนบ้าง
ครับผมกิจกรรมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดป่านครนายกปราจีนสระแก้วเนี่ยอย่างนครนายกก็จะเป็นในเรื่องของมะยงชิด นะครับสระแก้วก็จะเป็นเรื่องของชมพู่ นะครับที่จะเกิดขึ้นมารวมถึงจังหวัดปราจีนบุรีก็จะมีทุเรียนนะครับกิจกรรมต่อไปเนี่ยที่เราจะสนับสนุนให้มีการให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการเกษตรนะครับเพื่อสนับสนุนให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ครับ
ค่ะนะคะและอยากจะให้ท่านผอ.เชิญชวนนะคะประชาชนคนไทยนะคะตอนนี้ให้หันมาท่องเที่ยวทางฝั่งภาคตะวันออกในส่วน3จังหวัดที่ทางท่านผอ.ดูแลเนี่ยค่ะ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับได้เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรีต่อไปก็จะอย่างที่ว่าต่อไปเราจะมีในเรื่องของการเกษตร
ค่ะ
นะครับก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพร้อมตักเข้าชมในสวนเกษตรแล้วมาชิม ผลไม้ที่จังหวัดปราจีนนครนายกของเราครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ